สวัสดีค่ะ ของวันที่เจ็ดนะคะเนาะอาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะที่เฮามานี่ มื้อนี้บ่แน่ใจว่าเตแพนไปใส่บ่แต่รู้ทั้งรู้มื้อนี้ต้องกลับไปซื้ออาหารการกินอีกแล้วค่ะ เพราะว่าที่เฮาซื้อกันอาทิตย์นั้น อาทิตย์หนึ่งนะคะกะหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กะ ได้เวลาค่ะ วิวสวยๆไปช้อปปิ้งกันค่ะมื้อนี้ ว่าจะหมดน้อยหลายมื้อนี้มื้อนี้จะหมดน้อยหลายปานใดนะคะเนาะ ไปกันค่ะอยู่นี่ค่ะ
Up for this,
สองร้านอยู่นี่อยู่บ่ไกลอยู่บ่ไกลบ้านค่ะ
up for sure.
ยังเห็นเห็นบ่คะ บ้านอยู่เทือกเขานะคะ อยู่บ่ไกล
Daddy,
ขับรถมาประมาณห้าหรือสิบนาทีค่ะบ่ถึงห้าหรือสิบประมาณ
Daddy, I'm a guys.
ห้านาทีค่ะ ก็สิ มาร้านลิลลี่กับ
I can see my guys.
อ่า Spanish อ่า shop อันนี้ก็สิมา Chinese shop China shop ตรงนี้ค่ะ
My
มาครบ ชุดความป่วนก็ต้องมีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ไปกันค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้สิซื้อหยังกันค่ะ แม่น้อยได้หัวไชเท้าค่ะ นี่ค่ะ คือคนรักกันปลูกไปใส่กับสิแนมเบิ่งไปเบิ่งหันไปเบิ่งดิน สามสิบยูโรค่ะ แพงแฮงค่ะกระสอบเดียว คนละอย่างสองอย่างสิ่งที่ไปเอาบ่ได้ค่ะ สิ่งที่ต้องการที่ไปเอาบ่ได้แต่ก็เกิน ได้
Bye.
<laughs> ลูกโป่งคนละอาเซียนสองเส้นละชิ้นสองเส้นได้สี อันนั้นก็ได้ก็เกินไว้น้ำ แค่นี้ค่ะ ห้าสิบยูโร เป็นเงินบาทเท่ากับพันกว่าบาทค่ะ มาเมื่อเจ็ดสิบเอ็ดยูโรค่ะ ยังบ่ทันแล้วค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง Him sleep ลูก Not touch his him smiling to you.
What?
Say love you.
Wait, when you're allowed to touch it?
The fish.
I see a fish.
ของเขาซื้อมาวันนี้เบิดประมาณอยู่สองร้อยกว่าบาทค่ะ สองร้อยกว่าบาทนะคะ ของกินนะคะเราจะร่วมของ เล่นลูกน้ำกับประมาณสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบยูโรประมาณห้าสิบบาท โอ้ยเนาะ เชอรี่ถึกแห้งค่ะ ก็ได้เชอรี่มากิโลหนึ่ง
Meow.
หายูโร
Meow.
ครับ
I want to kiss you. I
ฮะ
want to kiss you.
อยู่ที่คินจอน
Yes.
โอ้จอนเป็นตาจอนเป็นใครสิมาคินจอนได้ไงล่ะลูก
No, sure. No, push me.
โอ้ย it's okay ลูก
No, sure.
it's okay
No, help
ได้
No.
ได้อันนี้ ได้อันนี้มาอีกค่ะ ได้อ่าแคบหมูเจ็ดสิบเซนต์ได้มาหาอันหกอันค่ะ มันฝรั่ง ได้ก็ของสามีตัวนี้ถือค่ะ ตัวนี้สามสิบกว่า เจ็ดสิบกว่าเซนต์มีขนมปังแบบนี้สามีเพิ่นมักค่ะ ได้น้ำมานำค่ะ แล้วก็ ได้ ได้ แฟนตา ไข่สามยูโรกว่า ราคาเดียวกัน น้ำจักตบาทแม่นำบ่แน่ใจค่ะ
你是你是孤单，
บ่ลูก
孤单出币，
โอ้
你是出币。
เชอรี่ผู้บ่าวเพิ่นมักค่ะ แม่แซ่บเบิ่งในถุง ในถุงมีหยังแหน่
没出币，
อ่า
没出币，
chicken nugget
没，
โยเกิร์ต drink แล้วก็ไอศครีมเห็ดเห็ดถูกแฮงค่ะ
没，没，
เห็ดแค่หนึ่งยูโรหกสิบกว่า
没，
เห็ดนางฟ้าค่ะแม่น้อยอยู่นี่คนเขาบ่กินกัน
出币，
แม่น้อยเห็นแม่น้อยก็เลยแบบ
那出孤单，
เอามาหลายอันอยู่ค่ะ มันถูกนะคะอยู่พออยู่บ้านแม่น้อยมันแพงนะคะ
没
อะไรนะลูก
出币。
มันแกล้งอ้ายค่ะพี่น้อง เอาอันนี้ของนอกของอ้ายอะถิ่มใส่ถังขยะ มันน่าสกปรกเพิ่นว่า โอ้ยหนอลูกเอ้ย <laughs> ถุงนี้ถุงน้ำหอมค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำหอมตัวนี้หอมหอมค่ะแม่น้อยเพราะว่า ยี่ห้อหยังนะคะ อันนี้ก็คือกันค่ะ เป็นหอมแบบดอกไม้ดอกไม้นะคะ อันนี้แปดยูโรค่ะ ส่วนอันนี้สิบเอ็ดยูโรค่ะ เห็นมันถืกก็เลยซื้อนะคะ กะ ได้สบู่มาล้างหน้าค่ะ มาอยู่นี่เป็นอาทิตย์ว่าเพิ่งได้สบู่ล้างหน้าค่ะพี่น้อง น้ำโค้ก คือค่ะประเด็นก็คือทำความสะอาดห้องน้ำค่ะยาสระผม อ่า น้ำยาล้างมือ <laughs> หมดหลายเติบค่ะพี่น้อง
Just
เป็นสร้างเส้นทางแล้วค่ะ ที่ไปในเมืองนะคะเนาะสามีพาไปอีกด้านหลัง
Down, down, down,
Yeah, they done it all up now. They built the wall.
That airplane's gonna
อืม
It used to be the storage place, all the building stuff.
โอ้ย still เหรอ
Yeah, just using it, yeah. It's after building the wall all the way around.
No. No.
Yeah, just
Cut your body.
clean it up as well.
No, no. Cut your body.
How did we end up over here?
You're pretty. Uh-oh, no.
มาทะลุมองนี้ค่ะ ปกติเขาจะออกมาทางนั้น มาทะลุนี่มองนี้เป็น the market the market ก่อนละค่ะ ไปละค่ะ
One thousand, one thousand, one thousand.
เมืองค่ะ ค่ะในเมืองปกติเราคนจะหลายนะคะแหล่ง
Q O S. I have a little snack.
แหล่งคนมาแบบกินข้าวกินน้ำ
But I wasn't up
เงียบแฮงค่ะ
I remember this place. I wasn't up. I I just Funny, so funny. I only made that as a joke. I'm not joking.
ปกติเราจะมีแก้วมังกรขาย โอ้นี่ค่ะ มีแก้วมังกรขาย
Mostly robbers.
จีโอ come here. คนเงียบเงียบ
No, I can't eat my jelly. Oh, man, what I
สามีเบิ่งนาฬิกา ราคา
I want to get Batman.
เนาะ <laughs>
They sell all the white t-shirts.
All white t-shirt
My dad goes, oh, it's brilliant, everything's white.
อ่า
Oh,
Sure, then you're throwing a few labels inside.
Yes. Love the place, yes. Understand. เดินดีๆลูกเดินดีๆ
whoa. Another one. Bin. Bin. This could fit.
อะไรเหรอลูก
Oh, that's just fun. Oh, yeah. Uh, for him.
Don't go for walk.
All you sell is one.
Hold daddy hand.
Go walk your
เป็นยางค่ะ ออกกำลังกายค่ะพี่น้อง
Oh, he says.
Irish pub Irish pub ค่ะ คนขี้คร้านไม่อยากลงยางค่ะ
Yes.
มันยางยามแลงค่ะ อากาศหนาวหนาว <laughs> เย็นเย็นๆอุ่นๆ <laughs> ครบถ้วนในรสชาติเดียว ไปแล้วประกันไปว่างอย่างมัน <laughs> โอ้ยเนาะลูกเอ้ยเครื่อง เอ ที เอ็ม ที่นี่ค่ะ อันตรายนะเนาะว่างเปล่า เปล่าเปลี่ยว แล้วมี เอ ที เอ็ม ที่นี่ เครื่องพังเครื่องเก่า มันนอน broke บลูกมาลูกมา เออ มัน broke จริงบลูก โอ้ไรอันนี้คือว่าต้นหยังเนาะ ต้นหยังก็ครับ ต้นหยังก็ อ่า <laughs> โอ้ยหลงซื้อ ต้นตะบองเพชร เออ
E W.
แม่นบ่ เขียนชื่อเต็มแล้วค่ะ
Daddy, there is white look.
ไซหาดนี่ก็อีกไซหาดหนึ่งเพิ่นเฮ็ดใหม่อันนี้คือไซไซขนนำเข้านะคะไซบ่แม่นไซของแท้ออกจากหาดนี้นะคะ เป็นหาดทรายที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาค่ะ
I want to go be. I want to.
โอ้ย้อนแสง <laughs> อะไรล่ะลูกผู้บ่าวสิลบเบ็ดทะเลสนะไปบ่ได้ลูกผู้ลางคนบ่อยากย่างขี้คอพอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เงียบแฮงค่ะ ปกติเราจะมีคนย่างเต็มนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ เวลาอยู่ที่สองทุ่มค่ะ แต่บ่มีคนมาย่างเลยค่ะ ปกติเราจะมีคนย่างเต็มนะคะ ถือว่าเงียบแฮงค่ะ เพอปกติเราเดือน เดือนนี้เป็นเดือนที่เขามาท่องเที่ยวกันนะคะ แต่เงียบมองล่านี่ปกติเราจะมีคนนั่งเต็มค่ะ นี่ก็เงียบมิดซิลีค่ะเยี่ยมน้องแมวค่ะ น้องแมวจรจัดค่ะ แมวจรจัดหลายหลายค่ะเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่แฮงน่ารักค่ำเลยเครื่องบินยังขึ้นลงมาอยู่ค่ะ เครื่องบินลำสุดท้ายก็ประมาณอยู่สี่ห้าทุ่มค่ะ สี่ทุ่มห้าทุ่มค่ะ ลำสุดท้ายนะคะเนาะบรรยากาศพักวามาแลนด์ค่ะ hotel อยู่นี่ค่ะ hotel ปกติเรา hotel นี่แพงแฮงค่ะ แล้วก็จองจองยากยากแต่นี่ empty นี่เงียบค่ะบ่มีคน ปกติแล้วค่ะ จะมีคนอยู่นั่งตรงระเบียงนะคะเนาะนี่ก็เงียบบ่มีเลยค่ะ หรือว่าเพิ่นปิดหรือเปล่าบ่แน่ใจนะคะเนาะแต่ปกติเราจะมีคนนั่งเต็มทั้งเทิงทั้งข้างบนทั้งข้างล่างค่ะ เพราะว่าอากาศยามมื้อแลงมันจะสวยงาม มานั่งชมวิวนะคะเนาะ แต่ว่า เงียบมิสลีเลยค่ะ สามีว่าปีนี้เงียบแฮง งามแฮงค่ะ มันน่าถามว่าน้ำมันไหลลงมา น้ำมาจะใส่วะ <laughs> สามีว่า spring water เพิ่นอะ มันบ่มีเลยค่ะ spring water อยู่นี่มันน่ะเลยว่าน่าจะเป็นน้ำใส่สอยอยู่ในบ้านนะคะ น้ำขี้น้ำเยี่ยวนะคะ ถืองามแฮงค่ะตรงเนี้ย งามแฮงค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝาก เครื่องบินมาอีกลำละค่ะ ยิ่งค่ำยิ่งมาดูค่ะ น้ำลงนะคะเนาะ ปกติแล้วน้ำจะขึ้น น้ำจะขึ้น อันนี้ก็ ปายาเด คอนซิโทคอนซิทัลโล โอ้หนออ่านผิดก็ขอโทษขออภัยค่ะ ภาษาสเปนิช